สนธิสัญญาพระนารายณ์ 12 ข้อ 1. พระนารายณ์ให้ที่ดินกับบริษัทฝรั่งเศสเพื่อสร้างตึกในการค้าขาย 2. พระนารายณ์ให้ฝรั่งเศสค้าขายในกรุงศรีอยุธยาโดยไม่คิดจังกอบ และซื้อสินค้าอื่นได้ตามต้องการ โดยสินค้าต้องห้ามต้องผ่านพระนารายณ์อนุญาต 3. อย่าเรียกเก็บจังกอบเมื่อบริษัทฝรั่งเศสไปค้าขายต่างเมือง 4. ถ้าบริษัทเช่าระวางของผู้อื่นไปขาย เงื่อนไขให้เป็นไปตามข้อ 2 ข้อ 3 5. หากคนฝรั่งเศสก่อเหตุฆ่ากันตาย ให้ใช้กฎหมายฝรั่งเศส และส่งตัวกลับไปลงโทษที่ฝรั่งเศส หากต้องอาญาหรือแพ่งกับฝรั่งเศสกับชาติอื่น ให้ตุลาการไทยพิจารณาคดี แต่ต้องมีนายฝรั่งเศสอยู่ด้วย 6. บริษัทฝรั่งเศสสามารถซื้อขายที่เมืองถลางบางพลีได้ โดยไม่เสียค่าจังกอบลือชา อนุญาตให้ซื้อดีบุกได้เพียงผู้เดียว หากใครลักลอบซื้อให้แบ่งเป็นสี่ส่วน สองส่วนให้หลวง หนึ่งส่วนให้โจทก์ อีกส่วนให้บริษัทฝรั่งเศส 7. หากบริษัทฝรั่งเศสต้องการสร้างตึกค้าขายที่หัวเมืองอยุธยา สามารถทำได้โดยมีเงื่อนไขข้อ 2 ถึงข้อ 5 แต่ห้ามขายที่เมืองนคร เพราะให้สิทธิ์กับฮอลันดาแล้ว 8. หากเรือกำปั่นเสียที่บริเวณอยุธยา ให้บริษัทเก็บสินค้าไว้อย่าให้เจ้าเมืองหรือผู้ใดนำไป 9. บริษัทฝรั่งเศสต้องสัญญาว่าจะไม่ให้ที่ดินซึ่งพระนารายณ์พระราชทานให้เป็นที่อาศัยของศัตรูอยุธยา 10. หากชาวฝรั่งเศสที่มีลูกเมียในอยุธยา เมื่อต้องการออกจากอยุธยา สามารถนำออกไปได้พร้อมทรัพย์สิน 11. ชาวฝรั่งเศสที่เดินทางมากับเรือกำปั่น อย่าให้พนักงานชักชวนออกไปจากเรือ หากมีการหลบหนีต้องจับตัวมาให้แก่นายกำปั่น 12. พระนารายณ์เห็นชอบสัญญาการค้าขายพริกไทยกับฝรั่งเศสที่ทำขึ้นใน พ.ศ. 2223 และมีพระราชโองการว่าพริกไทยที่ถูกริบได้ให้แบ่งเป็นสี่ส่วน สองส่วนเป็นของหลวง หนึ่งส่วนให้แก่ผู้ส่อ หนึ่งส่วนให้ฝรั่งเศส